นี่ครับ รองเท้าพื้นสูงนะครับ พื้นสูงหัวโต
ผู้ชาย
นี่ครับไซส์นี้สวย
มันเป็นเกรดแต่ถ้าหาอะไรมาติดมันก็น่ารักค่ะพี่
100 คู่ 4,000 บาทนะครับ100คู่ 4,000 บาทดูครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ
ตำหนิมันก็จะมีแค่
เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆครับมาวันเดียวก็หมดแล้วนะครับ
ประมาณนี้ค่ะตำหนิ
ถ้าไม่ติดฝนนะครับถ้าไม่ติดฝนแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ถ้า ลูกค้าไม่ซีเรียสอะเอาไปตกแต่งเอาไปตัดแต่งมันก็ ใช้งานได้อยู่นะคะ
ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินนัดด่วนนะครับ
ใส่น่ารักเยอะแยะ
0927839694 ครับส่งทั่วประเทศไทยลาวกัมพูชาเราส่งหมดนะครับ
พูดเบอร์พูดเบาๆก็ได้เขาไลฟ์หลายคน พูดเบอร์พูดเบาๆก็ได้นะ
นะคะเดี๋ยวจะพาดูเมื่อเช้าของโล่งอยู่เลยนะ
รีบทักมานะครับรีบทักมานะหมดก่อนนะเดี๋ยวจองไว้ให้ครับจองไว้ให้
จองจองจอง
จอง พื้นสูงนะครับไปติดการ์ตูนสวยมากเลย
ขายเอาขายเดียว
คู่ละ40 บาทนะครับ ตัว